สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลมินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาเชื่อมต่อ Apple CarPlay กันเนาะว่าวิธีการเชื่อมต่อแบบไร้สายทำยังไง เดี๋ยวมินพาไปดูเลยมาแล้ว ก็เบื้องต้นนะคะ มาเข้าที่เมนูเดิมเลย การตั้งค่ารถยนต์นะคะ แล้วเราก็จะมาเข้าตัวเครือข่ายการเชื่อมต่อนะ ให้เรามาเลือกบลูทูธนะคะเดี๋ยวมินต่อหาน้อง so7 นะคะ อันนี้ในเครื่อง Apple ของเราเอง เดี๋ยวรอน้องเชื่อมต่อสักครู่นะ นี่ พอนั่นปุ๊บรหัสตรงกันจะกดจับคู่เลย อนุญาตนะคะ เสร็จปุ๊บให้เราไปดูที่เมนูนี้ ตรงนี้นะ ตึง เลือก Apple CarPlay ถ้าเขาเด้งมาในนี้แสดงว่าตัวอุปกรณ์เรายังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ ให้เรากดเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ของเราด้วยนะ นี่ แล้วก็มันก็จะเด้งมาว่าให้ใช้ CarPlay นะคะ ตรงนี้มันก็เด้งมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะตัวนี้มันก็ทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุ๊บมันก็จะเข้ามาหน้า Apple ของเราเลย พอดีมิ้นยังไม่ได้เปิด map นะ ตัว map มันก็เลยจะยังไม่ได้โชว์ในนี้ แต่ว่าเวลาทำงานทั่วๆไป ปกติเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วอย่างเงี้ย แล้วเขาจำเครื่องเราได้แล้วเนาะ เราก็แค่มาเลือกตัวนี้นะคะ เมนูนี้ แล้วก็มาเลือก Apple CarPlay ตรงนี้ได้เลย นี่เขาก็จะเด้งการทำงานนี้ให้เลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเปิดแผนที่ฟังเพลงนะคะ รับโทรศัพท์เงี้ย พวกนี้ก็คือใช้งานผ่านหน้าจอกลางได้เลยค่ะ โอเค เชื่อมต่อง่ายๆแบบนี้นะคะ ความรู้ดีๆมีสาระ ไว้มาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ